วันนี้ไปเดินห้างมาค่ะ เดินผ่านร้านนี้บ่อยมาก คุณแม่เขาก็เลยช็อปติดไม้ติดมือกลับบ้านมาเลยค่ะช็อปเก่งแบบคุณแม่ มีเหรอคะจะได้นิดเดียว นี่ค่ะ จริงๆ คุณแม่เขารู้อยู่แล้วค่ะ ว่าเราเป็นคนชอบทานใบเตยมาก เขาก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้เราเลยค่ะ ปกติไปตลาดก็จะซื้อใบเตย มาต้มกินแทนน้ำให้เราเลยค่ะ ก็คนมันชอบใบเตยมันหอมอะค่ะ นี่ค่ะ ร้านหยกสดค่ะ ก็เป็นร้านขนมไทยใบเตยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คุณแม่จะหยิบอะไรมาบ้าง เริ่มด้วยอันนี้นะคะ เป็นเปียกปูนใบเตยค่ะ มาพร้อมกะทิสดและก็งาขาวคั่ว หอมกลิ่นใบเตย อบอวนอยู่ในปากอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นขนมถ้วยจีนนะคะ ราดด้วยน้ำตาลมะพร้าวไหม้ค่ะ โรยด้วยงา อันนี้จะหวานหอมน้ำตาลมะพร้าว ถ้วยจีนก็จะมีความหนึบหนับหอมใบเตยค่ะ ถ้าทางคุณแม่จะชอบอันนี้นะคะ ต่อมาอันนี้หยกมณีค่ะ พี่พนักงานเขาบอกว่ากินแล้วจะรวยค่ะ ถ้ารู้ว่ากินแล้วรวย ก็กินไปเลยสิคะ รสชาติหวานกำลังดีค่ะ ที่สำคัญก็คือหอมใบเตยมากๆ อันนี้เป็นอินทนินค่ะ ใช้แป้งกวนกับใบเตย ได้เป็นลูกแบบนี้ค่ะ เวลาเคี้ยวหนึบหนับมากๆ ผสมด้วยน้ำใบเตยกับกะทิอร่อยลงตัวค่ะ อันนี้ค่ะบุหลันมรกตเป็นขนมไทยที่เราเคยได้ยินชื่อมานานแล้ว ส่วนตัวชอบนะคะ อร่อยมากๆ และก็อันนี้คือวุ้นกรอบใบเตยค่ะ กรอบนอกนุ่มในเคี้ยวเพลินๆค่ะ อร่อย ใครที่ชอบใบเตยเหมือนเรานะคะ ก็ขอแนะนำร้านนี้ค่ะหยกสด อร่อยแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ แนะนำ